สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยนำพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทย พอเฮฮานะครับ เช้าวันหวยออก เป็นจังไดน้อพี่น้องภาพและเสียงสัญญาณดีบ่พี่น้อง อ่ะพี่น้องเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อนะครับ กดกดแชร์โอ้ยดอก แชร์พี่น้องคือมางามทักละ เป็นจังไดน้อพี่น้อง ภาพและเสียงสัญญาณดีบ่ อ่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อนี้มี บ่ว่าจะเป็น เลขเทวดาของเสี่ยโอเอนะครับ รับสายด่วนนะครับ เอามาไปฟังจากพอเฮฮาจากแม่รัด น้องเบลนะครับ ภาพและเสียงเป็นยังไงน้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อนะครับ
ส้มก่อนจะได้ส้มหล่น แอบแม่เอามาชิมดูจะได้ส้มหล่นถูกสามตัวตรง เอาไม่กัดเนี่ยจะบีเอา
โอ้มาพี่น้องมามาบัดนี้โอ้พอเฮฮาใส่เสียหมานแล้วมื้อนี้
ผู้ใดก็ว่ากินแต่เขาขี้เขาแห้งแห้ง
เสียหมานเสียหมาน
ก็บอกว่าจะบีเอา
สวัสดีน้องอลิชา สวัสดีค่ะ กินข้าวกับอะไร
ไม่ได้กินกับอะไรเลย
กับกับอะไร กับไข่กับปลา
ปลาไข่
เจ้าของรับในว่างพี่น้องนี่เพิ่นบ่ทันปล่อยซื่อ
สวัสดีค่ะ เอาแล้วให้พระธุดงค์นี่ล่ะ
บ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บนึง
ของแท้เลยครับมื้อนี้ เสียแดงจึ้งคือ คือปล่อยห้า
เอารอบเด้อเดี๋ยวพอห้าทำงานจะเกิดก่อน แป๊บหนึ่ง
มันอยู่ดอกมื้อนี้เลี้ยวเบิ่ง
บ่ได้บ่ได้ใส่เสียขาว
น่ะ วันอาทิตย์เสื้อสีแดง
เราก็หน่อย
วันนี้มีเหตุ
พี่หนูแกะไว้นี่นะ ไข่นั่นเด้อ ยายซื้อบักสมใส่ที่แซ่บอยู่
น้องเบลซื้อตลาดวันพฤหัสบ่
ใส่น้ำเพิ่มบ่
เป็นไฟน้ำเพิง
น้ำลายอยู่ใส่น้ำแซ่บ
ไฟน้ำเพิงตามโลร้อย
เดี๋ยวซื้อหลายมื้อแล้วมันสิบ่หมด
แต่มัน
สามโลร้อย สามโลเนาะมันซื้อ จะบอกหมดให้
สามโลร้อย แห้งแล้ว
ตัวมันขึ้นรถใส่บ่มักหมัน
จริง หัดบางนึงหัดก้อนผมเป็นอาทิตย์อะ
เอาไปก่อนบ่สู นั่นเลยแก้ว
มันก็ กิน แต่ลังมือก็บ่ได้กินลังมือก็บ่อยากเนาะ ลังมือก็อยาก
มันสิเฝ้าไปแต่ก็เฝ้ามาเอาทีเดียว เฝ้ามาเอาเลขที่เด่นครับ แล้วมูสิเอาไปหมดวันถึงเดือน ย่านน้ำไหลก้อนเอาน้ำ
มา
ว่าไปแล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอฟซี ใจเย็น
มาเอา มาเอาไปแล้วไปอยู่โอเค
น้องกินไม่ไข่ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเอาไหม
รับตัวเลยเด้อ บัดมานี่ รับตัวเนี่ย
โอ้
รับมานี่ทำงาน รับอโลด
เจ้าเฝ้าเด้เพราะว่าเวลาหน่อย
ว่านี่พ่อเส้น
ใจเย็นเลยครับท่านผู้ชม
เวลามันหน่อย
คอยห้ายากอยู่
คันบ่ได้ยินเสียงไฟห้าพี่น้องเพิ่นก็ญาติติดต้องปลอม
ญาติต้องปลอมที่บ่ปลอมบ่ปลอม ของแท้
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ขอห้าขออนุญาตอีกจักหน่อยก่อน
คันบ่เสียมาเบิ่งรถบ่
ใจเย็นๆ บ่ออกง่ายดอก
อืมเด่นได้เจ๊ไว้ยังหลาย
แต่ แต่ล่องไว้หลายๆมือ เอฟ ซี ยังว่าบ่เห็นอยู่เด้อพ่อเฮฮา
ก็เห็นบ่ พระเจ้าบ่เบิ่งกันแล้ว
อันนี้เอาไว้เฮ็ดหยัง หมายต้น
ไว้
โอ้ย
ครับ
เข้าค่อยละเป็นโลก
อ้าวจดเลยครับจดเลย อ้าววิ่งรูดไปที่เกต จับคู่สามตัว หนึ่งเจ็ดสี่
ยาไว้แล้วค่ะ
สามศูนย์เจ็ด
มอง
ครับสองตัว
มองไว้ยังเพราะว่าเขาบ่งาม
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่
กำลังเริ่ม
หนึ่งเจ็ด
เป็นใบนี่ยัง
เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า มีแค่นี้ครับผม ครับ
ก็ใส่เกี้ยง
โอเคเนาะ
ยายนวลถ้ามันสุกเราเอามาใส่แก้วแก้วเล็กแล้วเอามาเทใส่แก้ว ยายนวลถ้ามันสุกเราก็เอาใส่แก้วแล้วเอามาเท เอาเอาเทใส่แก้ว
มาแล้วมาแล้วหนึ่งพันท่านแล้ว
เยอะ นี่เออเวลาเออเออวันศุกร์ ศุกร์ ศุกร์ หนูก็จะได้ไปทัศนศึกษา ไปทัศนศึกษา
ทัศนะ
ทัศนะ
ไปจังหวัด หนองคาย
ทัศนศึกษาหมายความว่าอะไร
ไปดูปลา
โครงการนี้นะเศร้าไปแล้ว
ก็ดูนางเงือกแล้วก็ดู สัตว์ที่ที่สวนสัตว์
ที่คือก็จะไป
คุณเลย
หนูได้เป็นหัวหน้าพาพาเพื่อนเพื่อนๆว่ายังไงนะ
เป็นหัวหน้าห้องบ่ เป็นหัวหน้าเลยเหรอ
พาเพื่อนเพื่อนๆว่ายังไงทางคลางคาโล
เอาคือคือเอาออก
เดี๋ยวแค่เดียว
ว่าหมูว่าบ่ต้อง
ได้เรียนความทำไทยรถ
เอาทำไมทำคารถอย่างนั้น แกว่า
ทำความคารพว่าซั่น
เพื่อนทำความเคารพ
ใหญ่โรงเรียนแถว
อาจจะใช่ยังสงสัยอยู่
โรงเรียนสอนบ่ท่องบ่
ครูเว่าไม่
โอ้ยเมื่อคืนเบิ่งคลิปนี่เด็กน้อยอลิซาได้จักปี
เว่าบ่ชัดว่ะ
หาหกไป
เจ็ด
เด็กน้อยสองคน
โอ้
ตัวนี้
อ่ะอะไรส่วนแล้วบ่
ครับ
กดไหนนะเด้อให้ได้แปดนาที
เด็กน้อยไม่ยิ่งหา
โอ้ย
ย่างน้ำกลนกัน พอมันมีกล้องจับมันบ่
ตายบ่
ตายผู้นึงผู้นึงบัก
หลายคน
มันเห็นหักไปมันเห็นมันเลย
ตามช่อง
อีหยัง
น้ำมันไหลแห้ง
น้ำไหลแห้ง
ชัดทั้งนี้บอก
เมื่อนเนาะ
เด็กน้อยกับน้ำ
หาทางชัดๆเด้อ
โอ้เดี๋ยวไป
ฟังชัดๆด้วยครับ
มามุมพี่มามุมพี่พี่
หาทางชัด
เออ
อย่าให้พระรอ
เอาไล่สดขึ้นพร้อมทุกช่องไป
มามาเข้ามา
ไปก่อนเด้อยังมีสอง ท่านมา
ยังอยู่สองนึง
ไปเลย
ยางกวนรถมันบ่
ยังก่อนรถผู้ใหญ่เด้อ
เอานั่งคุยกันเล่นไปพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยว
สิกินส้มบ่
กินส้ม
บ่กินกล้วยบ่พ่อฮะ
บ่
ส้มหล่น
กินกล้วยมันบ่มีเก่า
มีได้กินส้มหล่นเด้อมื้อนี้
ถือกล้วยมื้อนั้นเก่ามาอีหลีติ
เก่ามาก มันเลยพลาด
<laughs> สังเกตเด้อ
อันนี้สังเกตได้ลูก
กันพ่อเฮฮาเฮ็ดหยังเป็นอันนั้นเด้อ
กลม
มีสมกับสิมีซีทอนวะ
ส้มหล่นแล้ว
โอ้สอเสียมันหลายตัวพอเลย
มื้อนี้ส้มสิหล่นบ่พ่อเฮฮา ซึ่งเป็นกลมๆนะ
อืม ศูนย์มาแท้ว่าติ
อ่ะพี่น้องมื้อนี้เป็น เดือนแรกของ เดือนวันวาเลนไทน์ บ่ได้คิดพ้อดิ
วันแรกวันแรกว่าแม่นเดือน
วันแรก
เออวันแรกของเดือน
ของเดือน
วันวาเลนไทน์บ่ได้คิดพ้อเลย บ่ได้คิดพ้อว่าเป็นเดือนวันวาเลนไทน์แต่ มาตรงเลย
เออ
อืมน่ะ
แต่มาตรง
มาให้เห็นเลย
เออมาเห็นเลยพี่น้อง มันก็คิดพ้อตอนไล่สด คอยห้าไล่สดแต่เช้านะครับมื้อนี้มีสองนัด นัดที่หนึ่งกับนัดพอยห้าเนี่ยพี่น้อง
อีกนัดหนึ่งคือหยังพ่อเฮฮา
นัดที่สองเสียโอเอว่าซั่น
โอ้พ่อค้าขายไข่บ่
พ่อค้าขายไข่
แต่ว่านัดแรกนี่เอาของพ่อเฮฮาไปก่อน
พอยห้าไปก่อน
จ้า
ก่อนเราสิมาฮอดกันเราบ่มาเฮาก็โทรซั่นล่ะ
ๆสิมาบ่มากับบ่มั่นใจ
โอ้เราอาจจะมาด้วยตัวเองสิบ่
แม่น
อาจจะมา
อ๋ออาจจะเด้อพี่น้อง
อาจจะ
เพิ่นบ่มา
ถ้าเพิ่นบ่มาก็คือได้แต่ตัวเลขแม่นบ่
ได้แต่ตัวเลข
แต่ที่แน่ๆมาแล้วนี่ตัวเป็นๆแล้วนี่นั่งอยู่นี่
ก็เลยมีสองนัด ตัวเป็นเป็นพอยห้านัดนัดนี่เป็นนัดพอยห้าเป็นเหตุบังเอิญ งวดที่ผ่านมาน่ะ พอยห้าสั่งไข่เพิ่น
ค่ะ
มาฮอดเพิ่นก็เอาไข่ลงเรียบร้อยแล้วจักแม่นยังจับปากกามาเขียนกกลักกกลัก เขียนศูนย์สองกับสองศูนย์
พอเพิ่นรู้ว่าเราให้แนวทางอยู่แล้วเด้
ก็สิแม่นล่ะติ
บ่ได้ลอกคอยห้าเด้อว่าซั่นว่า
บ่ได้ลอกกันเด้อว่าซั่น
อ่า
ได้มาแต่ไสเลขเทวดาว่าซั่นเด้
เพิ่นตั้งอยากให้แม่นบ่
ตั้งอยากให้
มาตรงกันบ่
ตรงกันแล้วศูนย์สองก็
เพราะว่ากระดาษของคอยห้ากับว่างอยู่หันเด้
อืม
เพิ่นก็เลยเอามาเขียน อันนี้บ่ได้ เฮ็ดน้องไฟนี่
อืม
ของเพิ่นได้มาเอง
มันก็เลยเป็นเหตุบังเอิญพี่น้องก็
อันนี้ของเพิ่นเพิ่นตัวเดียวติ
ตัวเดียว หนังพลอยห้าบ่เป็นตัวเดียวพลอยห้าบ่มันเก่งปานนั้นเนาะบ่เก่งคือเพิ่น
เพิ่นกับเทวดา
อืม เพิ่นเทวดาพลอยห้าฝัน
ได้ยิน ฝันล้วนๆบ่พ่อเฮฮา
ฝันล้วนๆฝันสองก๊อก ก๊อกแรกจะขึ้นคุณน่ะ ขึ้นวันศุกร์ หลังจากที่เฮา บ่ผ่านเล่านะครับให้เก้าสี่ออก เก้าสี่สี่เก้าออกสามเก้าเนาะ ผู้ใดก็ว่าโตเก้ามันให้ก็บ่ซื้อดอกว่าซั่น ก็บังเอิญอีหลีก็เจ้าตัดออก
ได้ตัดออกกัน
พอยห้านี่ก็ว่ามักอยู่ดอกเพิ่นมักสี่กับหกผู้ดิแต่ว่าเกียรติก็เว้าหลุดอยู่มันก็เกียรติมากโพดมาเดีย
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดนั้นบ่พูดถึงเล่ามื้อนั้นเนาะพูดถึงคำปรุงมื้อนั้น ออกอีดีแต่คือเสียดายอยู่ นะครับ
เอาไหมเอาไหม
เอาสำหรับมื้อนี้นะครับผม ก่อนเฮาสิไป พบกับเสี่ยโอเอเนาะสิบโมงเฮากล่าวห้องฟอยห้านี่ไปก่อนนะครับ
จ้ามา
บ่ได้นัดบ่ได้หมายกันดอกเล่านัดเอง
เดี๋ยวอัน เจ้าอยู่ไส
ฟอยห้าบ่ได้นัดเพิ่นเพิ่นนัด นะครับ
เราเดี๋ยวว่าท่านมาเด้อเดี๋ยว
ที่จริงก็ว่าที่แค่โทรไปเอาเพราะว่าเราก็เป็นพ่อค้า
ไล่สดอยู่
เราเป็นพ่อค้า เราบอกว่าสิไปที่ดอกว่าสั้นเพราะว่าเป็นคนหูจักกันอยู่แล้ว
อ่า
หูจักกันมาหลายปีแล้ว
ปานแล้วนัดเองเลยบอกพ่อเฮฮา
นัดเอง
โอ้รุ่นรุ่นเฮาพี่น้อง
บ่แม่นคนบ่หูจักกันหูจักกันมาหลายปีแล้วเป็นอบต.นำกัน นะครับ
เคยเป็นอบตน้ำกัน
ครับ ก็เลยหูจักมักแกนกันอยู่ดอกนะครับเพิ่นก็มา ช่วงหลังๆนี่ห่างเหินกันไปก็เลยมากให้โชคพอดีนะครับเอ้านั่นพูดถึงว่า ของเสี่ยโอเอเนาะนะครับพิมพ์รอก็แล้วกันของเสี่ยโอเอเนาะ
นะคะ
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับของคอยห้าหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้านะครับวิ่งรวดไปที่เจ็ด วิ่งรวดไปที่เจ็ด สามตัวก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่ สามศูนย์เจ็ด นะครับสามศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขที่ ติดตามมาแตะโดนนั่นแหละ สามศูนย์แต่ว่าบ่ได้เขียนลงให้เด้อสามศูนย์ก็บ่ได้เขียน เจ็ดสามก็บ่ได้เขียน ย่านมันคิด ย่านมันหลาย ย่านมัน คิดมาตรฐานเจ้าของ
เพราะว่าซุ่มหนึ่งมันปล่อยไปแล้วย่านมันเกิน
บ่พี่น้องเอฟ ซี ให้ผู้มีช่วงนั่นแน่ก็ตัดเอาเองนะครับสามศูนย์เจ็ด
ให้ให้ฟังพอเฮฮาเอาตัวใดบ่บ่เขียนลงก็คือฟังในคลิปเนาะค่ะ
ครับ ฟังเอา ครับ ฟังในคลิป สามศูนย์บ่ได้ตัดเจ็ดสามบ่ได้ตัด
บ่ได้เอาไปลงให้
แต่ว่าเป็นห่วงอยู่
ค่ะ
นะครับ ที่ตัดมาให้ก็คือมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ตัดแล้ว
ฝันขึ้นแล้วได้ศูนย์ฝันขึ้นสองได้ เจ็ดได้หนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ว่ามักเจ็ดหลาย นะครับ ก็เลยมี สองตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้า เน้นหนักไปที่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์เก้า
ประมาณนี้เนาะ
นะครับ ฝากตอนพี่น้องนะครับเอาไปพิจารณาล่องเบิ้งนะครับ พี่น้องฝันดีฝันเข่าจังเอาจังลงทุน นะครับนี่ตัวเน้นตัวนักนักอยู่ที่เจ้าของเองนะครับคอยห้านักให้มันอาจจะบ่ตรงกับความฝัน นะครับให้เอาฝันเจ้าของเป็นตัวตั้ง นะครับเมื่อคืนฝันดีบ่ ฝันคือกันบ่ ฝันที่ได้เลขคือกันบ่ทั้งที่จังนักเอาพี่น้อง นะครับนั่นก็จะมีตัวหนักนะครับผู้เพิ่นได้หลายเพิ่นก็ได้หลายอยู่ดีนะครับอันนี้คือแนวทางนะครับ
แต่ว่าพ่อเฮพ่อเฮฮาบ่เล่าฝันบ่จ้า
บ่เราฝัน
บ่เล่า
บ่เราฝัน
เอาตัวเลขไปเลย
นะครับ อันนี้เลขไปเลยนะครับ อันเราฝันพี่น้องก็สิสับสนอย่างมากมายนะครับ
ย่านแปรไปหลายเนาะ
ย่านแปรไปหลาย เอามาฝากแนวทางนะครับ บ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแต่ว่ากันผู้บ่มักเลขฝันกับผ่านไปเลยนะครับ ไปเอาคำนวณเพื่อนผู้เพื่อนคำนวณดีๆนะครับ
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าใดแล้วพ่อเฮฮาตัก
งวดที่สี่นะครับรัฐบาลไทย
รัฐบาลนี่ งวดที่สี่เด้อพี่น้อง
งวดที่สี่นะครับถูกมาแล้วสามนะครับสามงวดติดนะครับ
จ้า เข้ามาสามงวดติดแล้ว
ครับ เมื่อนี้เป็นงวดที่สี่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้าเอาพี่น้องพร้อมสิเบื้องไป นะครับ
ได้ไป
ได้เวลาครบเราไปทาง YouTube
มือนี่เป็นจะได้เฮ่บ่ครับมือนี่
มีเฮมีเฮนะครับ มั่นใจคือเก่านั่นละคันว่ามั่นใจบ่มาลงหรอก
อ่า
<laughs> นะครับ
วันนี้มี
อืม
วันนี้ต้องได้เฮ
เฮ
มีเฮ
เขียนออกไปมัน
เท่านั้น
ขอให้ห้าว่า
ต้องมั่นใจสิ
ครับอืม
มีเฮแน่นอน
มีเฮแน่นอนนะครับ
พ่อไปส่งให้จ้ะ
อ่ะแล้วไป
อะไรครับ
เข้าไป
ครับ
เอาชม
พร้อม
ขอ
ได้ชมได้
แล้วเนาะ
ดู
นะครับ
อ้าว
อ้าว
มาแล้วมาแล้วความฝันล้วนล้วน
เรียกนอนเอา
พ่อเฮฮา
เรียกนอนเอาพี่น้อง
ฝันล้วนๆพ่อเฮฮาเด้อพี่น้อง
เรียกนอนเอา
เอาพี่น้องให้พี่เฮากับซุ่มเอาเองเด้อครับ
เจ็ดกับสามตัดในเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสามสามศูนย์นี่ตัดแน่ นะครับตัดเอาเอง
เห็นไหม
ตัวคันนิ่งบอกพ่อเฮฮา
ตัวคะนิ่งอยู่
เจ็ดสามกับสามศูนย์
ครับ
จ้า
เจ็ดสามกับสามศูนย์
มีตัวคันนิ่งติ
โอ้ยล่มขึ้นแล้วพี่น้อง มือนี่สมเขามีอยู่แล้วเด้อ สมมี
ส้มหล่นส้มหล่น
ส้มหล่นวันนี้
ส้มหล่นส้มหล่น
วิ่งลูดไปที่เจ็ด
ขาดสมอยู่ข้างปอยห้านี่พี่น้อง
ตัวมักตัวชอบตัวได้ครับพ่อ
นี่ละนี่
ตัว
เบิ้ง
แต้มมาให้เลย
วงกลม
สังเกตเมื่อสังเกตเมื่อพี่น้อง
ตัวมีไฮไลท์ด้วยครับ
ตัวปักปัก
อืม อืม
อืมอืม
อืม
หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
มี เอฟ ซี เพิ่นซ้อมเพิ่นก็วิดหนีย้อนนี่เพิ่นซ้อมมือคอยห้า
อา
ว้ายบ่มือธรรมดาตัวนี้
<laughs>
มือวิเศษตัวนี้
วิดหนีย้อน
มือผ้าไป
ศูนย์สาม ตัดเอาแม่นบ่ครับพ่อเฮฮา
ตัดเอาเด้อพี่น้องนี่ศูนย์สามกับเจ็ดสาม
ครับ ครับ
อันนี้ตัดให้มันสิหลายคู่
อืม
ก็นิ่งอยู่นะครับ ตรงอกตรงใจจังเอาจังลงทุนในพี่น้องเด้อให้มาเพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นนะครับ มองมักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับ คอยห้ากับบ่ใช่ว่าสิแม่นเสมอไปนะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเด้อนะครับ ถือสงวดเป็นไปบ่ได้แน่นอนนะครับ
เพิ่นสิเอิ้นแนวใหม่แม่นบ่
เพิ่นสิเอิ้นแนวใหม่นะครับ
<laughs>
เอาไปพิจารณาลองดูนะครับ
เกิดสูงวัด
วิ่งลูดไปที่เจ็ดนะครับ
เกิดสูงวัดกับขาเจ็ดสีแล้ว
โอ้ป่านนั้นมันก็บ่ไหวเนาะนะครับ
สายวิ่งสายแล่นวิ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็สิถามหาน้ำมันย่อยออกไสน้อ <laughs>
<laughs> สามตัวนี่เด้อพี่น้อง สามตัวตรง
หนึ่งเจ็ดสี่บ่ครับ
ครับ
ตัวตรงตัวเน้นมันบ่ครับ
ครับ ตัวนี้อยู่ในนี่งามทุกตัวพี่น้อง งามทุกตัว
เอาพี่น้องเห็นแล้วหมดแล้วติเนาะ
ครับ
เอาแคปเอาเด้อพี่น้อง
แคปเด้อพี่น้องแคปทันที
เดือนนี้สิบสี่กุมภาเด้อ
อืม
ครับบ่คิดบ่พอบัดมันมาไล่สวนมันโอ้มันมีหนึ่งสี่ตัวเหรอวะสันนี่
ตรงกันเป๊ะ
ตรงกันเป๊ะเลย
นะทุกอย่างเป็นไปได้
อ่าโอเคเนาะ
ครับ
ครับ
ครับโอเค
เอาขอบคุณพ่อ
มันมานกันพี่
ครับ
เฮฮาครับ
น้องครับโชคดีกันเด้อ
ครับขอบคุณ
ครับ
นะครับ
เฮฮานะครับ
มื้อนี้เวลาสั้นนะครับผมอีกบ่กี่ชั่วโมงเฮาก็มีเฮแล้วนะครับผม
เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณพ่อเฮฮาหลายๆครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับโอั
บ
โชคหมานกันเด้
เคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณและสวัสดี
อสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ผม
เอาก็ตามนี่แหละ